ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย ประเพณีลอยกระทงตลอดริมฝั่งแม่น้ำ เพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knife. Can like a lighthouse on the ocean. I tell them my devotion and show 'em my heart. Fools like them, they suss me out and then they ghost. I found a rainbow in the shade, the shadiest of places. I better on my soul.
ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีไทย ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และจัดขึ้นทุกปีในคืน วันเพ็ญเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติไทย ซึ่งมักตรงกับช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี โดยการลอยกระทงมีจุดประสงค์หลัก เพื่อแสดงความเคารพและขอบคุณพระแม่คงคา หรือเทพีแห่งสายน้ำ ซึ่งคนไทยมีความเคารพและเชื่อกันว่า พระแม่คงคา เป็นเทพประจำสายน้ำ เป็นผู้คุ้มครองรักษาสายน้ำที่ได้ให้ชีวิตในแง่ของการอุปโภคบริโภค ดังนั้นประเพณีลอยกระทง จึงเป็นการถือโอกาสขอขมาต่อพระแม่คงคา ที่เราใช้ดื่มกินชำระร่างกายล้างสิ่งของต่างๆ ซึ่งอาจทำให้สายน้ำแปดเปื้อนอีกด้วย ประวัติความเป็นมาของประเพณีลอยกระทง มีการสันนิษฐานว่า ประเพณีลอยกระทงน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย ซึ่งมีการบูชาพระวิษณุ และเทพเจ้าแห่งสายน้ำ ด้วยการลอยโคมบูชาในแม่น้ำคงคา ตามความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่คนไทย ได้นำมาปรับให้เข้ากับความเชื่อและวิถีชีวิตของชาวบ้าน โดยมีการดัดแปลงกระทงให้เป็นรูปดอกบัว หรือสัตว์น้ำต่างๆ ซึ่งมีความหมายถึงการขอขมาต่อสายน้ำ และบูชาเทพเจ้าที่เกี่ยวข้อง การทำกระทงโดยส่วนใหญ่มักทำจากหยวกกล้วย และใบตองแล้วประดับด้วยดอกไม้ หรือใบไม้ต่างๆ พร้อมทั้งนำธูปเทียนปักตรงกลางกระทง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเคารพ แต่ในยุคปัจจุบัน ได้มีการทำกระทงจากวัสดุต่างๆ เช่น โฟมพลาสติก และวัตถุประดิษฐ์อื่นๆ ที่ช่วยให้กระทงลอยได้ยาวนานขึ้น แม้ว่าในปัจจุบันจะมีการรณรงค์ให้ใช้วัสดุจากธรรมชาติ เพื่อลดขยะและการปนเปื้อนของแหล่งน้ำ ความสำคัญของประเพณีลอยกระทงที่มิใช่เพียงแต่เป็นการขอขมาต่อสายน้ำเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสที่สมาชิกในครอบครัว และชุมชนได้รวมตัวกันเพื่อทำกระทงและลอยกระทงร่วมกันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ความสามัคคี และความสงบสุข นอกจากนี้ยังเป็นกิจกรรมที่สนับสนุนการท่องเที่ยวที่ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เข้ามาร่วมสัมผัสบรรยากาศแบบไทยๆวัฒนธรรมอันดีงาม อาทิ เช่น ในจังหวัดเชียงใหม่มีงานบุญ ยี่เป็ง ซึ่งจะมีการปล่อยประทีปโคมลอยควบคู่ไปกับประเพณีการลอยกระทง หรือเช่น ที่จังหวัดสุโขทัยได้มีการจัดงานลอยกระทงเผาเทียน เล่นไฟเป็นประจำทุกๆปี อีกทั้ง ยังมีขบวนแห่ศิลปะที่แสดงถึงเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา อย่างในกรุงเทพมหานคร ก็มักจะมีการจัดงานในหลายๆที่ เช่น บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงสถานที่สำคัญ เช่น สวนสาธารณะต่างๆ ดังนั้นประเพณีลอยกระทงจึงเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ที่ทรงคุณค่าทางจิตใจด้วยประการหนึ่ง และคงเป็นประเพณีที่มีคุณค่าทางด้านศิลปะอันงดงาม วิจิตร ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจของไทยอีกด้วย
ตอนกลางวันเราก็ไปทำบุญที่วัดก่อน แล้วนำบุญนั้นมาอธิษฐานในคืนวันลอยกระทงว่า ด้วยกุศลผลบุญนี้ ขอให้ทุกโศกโรคภัย จงออกไปจากใจของข้าพเจ้าด้วยเถิด เทียนไสวใจสว่างกลางสายน้ำ รวมลำนำความคิดอธิษฐาน กระทงเจิมจำรัดชัชวาล ส่องสนานสายน้ำย้ำส่องใจ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขกายสุขใจ เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร
Welcome to Thailand in Loy Krathong Festival. Please enjoy with us. That's beautiful.
Amazing moment. I love it.